ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามกีฬาจังหวัดพะเยานะครับอุ่นเครื่องนะครับนัดการกุศลเพื่อหารายได้กุศลนะครับสำหรับ หมายเลขสาม หมายเลขหกฟรานซิสมอริสยี่สิบสุจินดาสิงหราชพะเยาเอฟซีพบกับทีม ครับตอนนี้ก็รอแฟนคลับนะครับไปเชียร์นักฟุตบอลหญิงครับครับก็ร่วมสมทบการกุศลด้วยนะครับสำหรับนักเตะของพะเยาเอฟซีเรา น่าเสียดายนะครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมครับว่าแล้ววันโดนเลยครับ ยิงลูกนี้โอ้โห เฉียวเสาไปนะครับ นิดหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ กัปตันทีมหมายเลขหกนะครับสราวุธ นี่ครับเป็นเสื้อของนักเตะ จากทีมของพะเยาเอฟซี เจ้าบ้านครับพะเยาเอฟซีชุดสีฟ้านะครับพบกับปตท.ระยองครับทีมจากไทยพรีเมียร์ลีกครับในชุดสีแดง เอาครับแล้วก็กล่องบริจาคของเรานะครับก็ไปฝั่งอาจารย์ ด้านขวาไปนะครับ ลูกนี้ว่าไงครับโอ้โห ชิปเข้าประตูไปครับ เป็นผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับของปตท.ระยองครับ
Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom.
ชิดชนกใจแสนสุรินทร์ครับ ยิงลูกนี้ว่าไงครับโอ้โห
Yo vengo pa' lo mío, la dejo confundida como un calofrío. Pásame la boca, que enrola el cigarrillo. Tú sabes que yo soy Armando Lío. So deja la muela, que a ti te gusta fiesta y gozadera. No soy Home Depot, pero mami, dame más mamadera. Aprende una vela, no soy Alejandro Fernando Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy Armando formando escándalo cierto.
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับแมตช์อุ่นเครื่องนัดการกุศลวันนี้ครับ ได้ร่วมทำบุญสมทบมาอีกนะครับ ก็ยังมีคน สองตัวเป้ ตัวที่สามนี่หมายเลขสิบสองครับเขียวพะเยาโอ้โหใครก็อยากตักแล้วก็ยังได้เสื้อหมายเลขเก้าของกิรติ